Unbox babymonitor รุ่น Pal Shimmer ตัวนี้เป็น babymonitor จากแบรนด์ Hubble ของประเทศอังกฤษ ซึ่งต้องบอกว่าฟังก์ชันของเขาตอบโจทย์สำหรับการดู baby มาก ๆ สามารถดูได้จากหน้าจอมอนิเตอร์และแอปพลิเคชันบนมือถือ ในกล่องก็จะมีตัวกล้อง 1 เครื่อง หน้าจอสำหรับมอนิเตอร์ 1 เครื่อง แล้วก็สายชาร์จ 2 เส้น ข้อดีของหน้าจอมอนิเตอร์คือคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องสละมือถือเครื่องนึงไว้สำหรับดูน้องตลอดเวลา สามารถเปิดดูผ่านหน้าจอได้เลย แล้วเอามือถือไปใช้ทำอย่างอื่นได้ ซึ่งหน้าจอมอนิเตอร์กับตัวกล้องจะเชื่อมกันด้วยสัญญาณวิทยุ ระยะสัญญาณสูงสุดอยู่ที่ 300 เมตร ซึ่งก็จะมีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์คุณแม่ในการดูแล baby มากๆ เช่น การซูมดิจิตอลทำให้มอง baby ได้ใกล้ขึ้น การเปิดเพลงกล่อมผ่านตัวหน้าจอมอนิเตอร์เพื่อให้เสียงเพลงไปดังที่กล้อง เปิดเสียงนิทานกล่อมนอน ปรับแสงไฟที่ตัวกล้องสำหรับการฝึก Sleep Training วิธีเชื่อมต่อแอปพลิเคชันสำหรับดู babymonitor จากมือถือ ดาวน์โหลดแอป Hubble Club จากนั้นสมัคร Account เพื่อใช้งานด้วยอีเมล หลังจากล็อกอินเข้าใช้งาน ให้กด Add your Hubble device เลือกเมนู Baby Monitor จากนั้นเลือกอุปกรณ์ที่ต้องการเชื่อมต่อ สวิตช์สัญญาณ Wi-Fi ให้เลือกสัญญาณที่เป็น 2.4 GHz ระหว่างที่กำลังเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน ให้ทำการปิดหน้าจอมอนิเตอร์ และเสียบปลั๊กที่ตัวกล้องเพื่อพร้อมใช้งาน จากนั้นกดปุ่ม pair ด้านหลังกล้อง กดค้างไว้จนมีเสียงแจ้งเตือน
Ready for pairing.
จากนั้น generate QR code เพื่อนำไปใช้สแกนกับหน้ากล้อง เมื่อเชื่อมต่อเสร็จให้ตั้งชื่อกล้องและ add baby profile ความพิเศษของแอป Hubble Club คือการสามารถรู้ทุกความเคลื่อนไหวในห้องของลูก ไม่ว่าจะเป็นตอนขยับตัว อุณหภูมิภายในห้อง เสียงรบกวนภายในห้อง พร้อมแจ้งเตือนบนมือถือ สามารถพูดคุยกับลูกผ่านกล้อง บันทึกทุกโมเมนต์ของลูก เป็นภาพนิ่งและวิดีโอ ลงใน iCloud โดยไม่ต้องใช้ SD card ใช้งานได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ก็สามารถอัพเป็นแพ็กเกจพรีเมียมสำหรับเข้าถึงฟีเจอร์เพิ่มเติมได้ Hubble Pal Shimmer กล้องอัจฉริยะที่ให้คุณได้มากกว่าการดูลูกน้อย